5 ไอเทมสูงวัยเลือกกระเป๋าให้เหมาะกับตัวเอง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ 1. คนที่มีบุคลิกเรียบร้อย มักเลือกซื้อกระเป๋าแบบเรียบๆ สามารถใช้งานได้หลากหลายโอกาส และมีความทนทาน ใช้งานได้ดี เหมาะกับทุกการใช้งาน 2. คนที่มีบุคลิกคล่องแคล่วว่องไว มักเลือกซื้อกระเป๋าคาดเอว หรือว่ากระเป๋าสะพายอก เรียกได้ว่ากระเป๋าใบเดียวเหมาะกับทุกสถานการณ์เลยค่ะ 3. เลือกซื้อกระเป๋าตามรูปร่าง เพราะสัดส่วนของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ การเลือกซื้อกระเป๋าจึงต้องเลือกซื้อตามดีไซน์ ที่เหมาะกับบุคลิกและก็รูปร่างของตัวเอง เช่น การเลือกซื้อกระเป๋าสะพายสายยาว และกระเป๋าสะพายสายสั้นนั่นเองค่ะ 4. เลือกซื้อกระเป๋าตามการใช้งานสำหรับสูงวัยที่ต้องพกเอกสารติดตัว ควรเลือกซื้อกระเป๋าที่เหมาะกับการใช้งาน และกระเป๋าแบบเรียบๆ สีสันไม่ฉูดฉาด 5. คนที่มีบุคลิกชอบการแต่งตัว ควรจะมีกระเป๋าหลายๆ แบบ เพื่อให้เข้ากับชุดที่เราเลือกใส่ในแต่ละวัน หรือว่าแต่ละสถานการณ์ เพราะกระเป๋าก็ถือว่าเป็น prop อย่างหนึ่งที่สาวๆชาวสูงวัย มักเลือกถือให้เข้ากับชุดค่ะ หวังว่าครั้งต่อไป คงจะช่วยให้เพื่อนๆชาวสูงวัย เลือกซื้อกระเป๋าได้ง่ายขึ้นนะคะ